มาดูเรื่องของประเภทสี่เหลี่ยมกันต่อนะครับ สี่เหลี่ยมประเภทถัดมาก็คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเนี่ยนะครับจะมีด้านเท่ากันทุกด้าน ด้านนี้เท่ากับด้านนี้ เท่ากับด้านนี้ เท่ากับด้านนี้นะครับ ด้านตรงข้ามขนานกัน ด้านนี้นะเป็นด้านตรงข้ามกับด้านนี้จะต้องขนานกัน ด้านนี้กับด้านนี้ก็จะต้องขนานกันนะครับ มุมตรงข้ามเท่ากันนะครับ มุมตรงข้ามเท่ากัน มุมตรงข้ามคืออะไร นักเรียนดูมุมนี้นะ โอเค จะต้องเท่ากับมุมนี้ ก็คือสีแดงเท่ากับสีแดงนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็คือมุมตรงนี้ มุมตรงข้ามมันก็อยู่ตรงนี้ นี่ มุมสีแดงเท่ากับสีแดง มุมสีดำเท่ากับสีดำ โอเค ถัดมาเขาบอกว่าเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งแต่ยาวไม่เท่ากันนะครับ เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งแต่ยาวไม่เท่ากัน เส้นทแยงมุมเส้นแรกนะครับ นี่ อันนี้ก็คือเส้นทแยงมุม อันนี้คือเส้นที่หนึ่งนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ จะเป็นสีเขียวแบบนี้ โอเค อ่า เขาบอกว่าเส้นทแยงมุมจะแบ่งครึ่ง เป็นยังไงนักเรียน เจ้าสีเขียวฝั่งนี้จะเท่ากับสีเขียวฝั่งนี้ สีส้มฝั่งนี้ก็จะเท่ากับสีส้มฝั่งนี้นะครับ ถูกแบ่งครึ่งนะ แต่ยาวไม่เท่ากัน นักเรียนเส้นสีอะไร เส้นสีส้มเนี่ยจะยาวกว่าเส้นทแยงมุมสีอะไร สีเขียวนะครับ สีส้มจะยาวกว่าสีเขียว เขาบอกถัดมาว่าเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก ตรงนี้นะครับก็จะคือจุดตัดนะครับ มันจะตัดกันเป็นมุมฉาก โอเค ถัดมานะครับ ความยาวรอบรูปนะครับ เท่ากับอะไร สี่คูณด้านนะครับ สี่คูณด้าน หรือเอาด้านแต่ละด้านเนี่ยมาทำอะไรกัน เอามาบวกกันนะครับ ในส่วนของพื้นที่นะครับ อันนี้นักเรียนต้องจำให้ได้เลย พื้นที่ก็คือฐานคูณกับสูงนะครับ พื้นที่ก็คือฐานคูณกับสูงนะ เราต้องกำหนดด้านหนึ่งด้านใดให้เป็นฐานขึ้นมาเสียก่อน เช่นยกตัวอย่างจากรูปนะครับ ครูจะกำหนดด้านนี้ให้เป็นฐานนะครับ ตรงนี้เป็นฐานนะ สูงคือตรงไหนนะครับ สูงคือตรงไหน สูงเนี่ยจะต้องตั้งฉากกับฐานนะครับ จะต้องตั้งฉากกับฐานนะ ก็คือตรงนี้นะ เดี๋ยวครูขอลากลงมาก่อน นี่ปึ๊บแบบนี้นะครับ ต้องตั้งฉากใช่ไหมอ่า ดูซิว่ามันตั้งฉากไหม โอเค ตรงนี้คือตั้งฉากแบบนี้นะครับ ความสูงคือตั้งแต่จุดนี้จนถึงตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นความสูงนะครับ อ่า ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ถัดมานะครับเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ สี่เหลี่ยมด้านขนาน สำหรับสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับเขาบอกว่ามีด้านตรงข้ามขนานกันและยาวเท่ากันนะครับมีด้านตรงข้ามขนานกันและยาวเท่ากันนะตรงนี้คือด้านตรงข้ามถูกไหมมันขนานกันไหมมันขนานกันแล้วก็มันก็ยาวเท่ากันด้วยนะครับมุมตรงข้ามมีขนาด เท่ากันนะครับมุมตรงข้ามมีขนาดเท่ากันตรงนี้คือสีแดงนี่ตรงนี้คือมุมนี้นะจะเท่ากับมุมตรงนี้ตรงนี้ก็คือมุมตรงกันข้ามนะครับจะมีขนาดเท่ากัน อีกอันนึงนะครับมุมสีดำนี่ตรงนี้ กับตรงนี้เป็นมุมตรงกันข้ามกันนะจะต้องมีขนาดเท่ากันนะครับ เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งนะครับแต่ยาวไม่เท่ากันเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งแต่ยาวไม่เท่ากัน นี่คือเส้นทแยงมุม โอเค อีกเส้นหนึ่งนะครับจะเป็นเส้นสีเขียวแบบนี้ อ่ามันถูกแบ่งครึ่งนะครับก็คือสีส้มฝั่งนี้เท่ากับสีส้มฝั่งนี้สีเขียวฝั่งนี้เท่ากับสีเขียวฝั่งนี้นะครับโอเคนะแต่เขาบอกว่ามันยาวไม่เท่ากันสีส้มนะครับเส้นทแยงมุมด้านที่เป็นสีส้มตรงเนี้ยนะครับจะยาวกว่าสีเขียวนะครับจะยาวกว่าสีเขียวความยาวรอบรูปเขาบอกว่าสองคูณผลบวกของด้านประชิดเหมือนที่ครูเคยบอกว่าการจำความยาวรอบรูปเนี่ยมันมีสูตรเยอะแล้วมันจำยากหลักการง่ายๆก็คือเอามาบวกกันทั้งสี่ด้านนั่นเองนะครับถัดมาพื้นที่ฐาน พื้นที่นะครับก็คือฐานคูณกับสูงพื้นที่เท่ากับฐานคูณกับสูงเราต้องกำหนดด้านใดด้านหนึ่งให้เป็นฐานก่อนตรงนี้นะครับครูจะกำหนด ตรงนี้ให้กลายเป็นฐานนี่ โอเคนะความสูงคือตรงไหนความสูงคือตรงนี้นะครับต้องมาลากมาแล้วก็ตั้งฉากกับฐานตรงนี้ก็จะเป็นความสูงนะครับซึ่งนักเรียนต้องจำสูตรพื้นที่ให้ได้เลย สี่เหลี่ยมถัดมานะครับก็คือสี่เหลี่ยมคางหมูสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยเขาบอกว่ามีด้านขนานกันเพียงหนึ่งคู่และยาวไม่เท่ากันนะครับนี่คือด้านที่ขนานกันนะครับนี่มีแค่คู่เดียวนะแต่ความยาวมันจะไม่เท่ากันอันนี้สั้นอันนี้ยาวนะครับเส้นทแยงมุมยาวไม่เท่ากันอ่ะเรามาดูเส้นทแยงมุมกันบ้างนะครับนี่คือเส้นทแยงมุมเส้นแรกนะครับ นี่ อันนี้ก็อีกเส้นหนึ่งนะครับโอเค ความยาวรอบรูปเท่ากับผลบวกของทุกด้านนักเรียนก็เอาทุกด้านเนี่ยมาบวกกันก็ได้ความยาวรอบรูปออกมานะครับพื้นที่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณผลบวกด้านคู่ขนานอันนี้ต้องจำให้ได้เลยนะครับ โอเค เศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณผลบวกด้านคู่ขนาน อ่า นักเรียนมาดูตรงนี้นะครับ เศษหนึ่งส่วนสองคูณสูง สูงคือตรงไหน นักเรียนต้องเอาหาฐานออกมาให้ได้ก่อน นี่ ตรงนี้คือฐานนะครับ นี่ ความสูงของมันก็คือตรงนี้ โอเค ด้านคู่ขนานก็คือเอาด้านนี้กับด้านนี้มาทำอะไรกัน เอามาบวกกันนะครับ เอามาบวกกัน โอเค เดี๋ยวจะ คำนวณนะครับ จากตัวอย่างให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ จะได้ชัดเจนกว่านี้ ถัดมานะครับ ก็คือสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ สี่เหลี่ยมรูปว่าว สี่เหลี่ยมรูปว่าวเนี่ยเขาบอกว่ามีด้านประชิดกันยาวเท่ากันสองคู่ ด้านประชิดกันก็คือด้านนี้นะ เป็นด้านประชิดกัน ถูกไหม ยาวเท่ากัน เห็นไหม มีหนึ่งขีดเหมือนกัน อันนี้ก็หนึ่งขีดเหมือนกัน แสดงว่าความยาวมันเท่ากัน อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็คือด้านนี้กับด้านนี้มีสองขีดเหมือนกัน แสดงว่ายาวเท่ากัน เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งเส้นสั้นนะ มาดูว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า เรามาดูเส้นทแยงมุมเส้นแรก นี่คือเส้นแรกนะครับ โอเค แล้วก็ สีเขียวเป็นอีกเส้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้ อ่า เขาบอกว่าเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งเส้นสั้น นี่ตรงนี้ สีเขียวด้านนี้กับสีเขียวด้านนี้จะถูกแบ่งครึ่งกันนะครับ แบ่งครึ่งได้เฉพาะเส้นสั้นเท่านั้น เส้นยาวมันไม่ได้แบ่งครึ่งใช่ไหม เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากนะครับ ตรงนี้ก็คือมุมฉาก นี่ อันนี้เป็นมุมฉากนะครับ ความยาวรอบรูปก็คือสองคูณผลบวกด้านประชิดจำยากนะครับ ง่ายๆคือจับมาบวกกันให้หมดทุกด้าน พื้นที่นะครับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุม อันนี้นักเรียนก็ต้องจำเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะ ก็คือเส้นทแยงมุมคือตรงไหน คือเส้นนี้นะครับ กับเส้นนี้นะ เอามาคูณกันแล้วก็เอามาหารด้วยสอง เดี๋ยวจะแสดงจากตัวอย่างให้ดูอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือประเภทต่างๆของสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งนักเรียนควรที่จะต้องจำคุณสมบัติต่างๆของมันให้ได้ และโดยเฉพาะพื้นที่นะ ซึ่งสำคัญมากที่จะต้องจำให้ได้นะครับ